ครูบอกไปเนอะว่าด้วยความตั้งใจของเด็กๆซึ่งมันดีมากๆอยู่แล้วเนี่ยครูก็จะขออวยพรว่าขอให้น้องๆเนี่ยมีความตั้งใจแบบนี้ต่อไป แล้วก็ขอให้มั่นคงในความตั้งใจเนี้ยต่อไปเรื่อยๆถ้าน้องๆตั้งใจขยันทวนเนี่ย ยังไงก็สู้ได้ในสนามสอบแล้วก็ได้บรรลุเป้าหมายความสำเร็จที่น้องๆเนี่ยตั้งใจเอาไว้อย่างแน่นอนเหมือนชื่อคอร์สเลยสานฝันครูช่วยกันสานฝันให้แล้วน้องๆก็ต้องสานฝันตัวเองด้วยนะคะเชื่อว่าพวกเราทำได้พวกเราก็ต้องเชื่อตัวเองด้วยว่า ตัวเราทำได้นะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วทำยังไงก็ฝันเนี่ยอยู่ไม่ไกลน้องๆแน่นอนค่ะขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ
เนื่องจากเราก็เรียนกันเข้มข้นมากขาดตกบกพร่องยังไงเราก็อย่าลืมไปอ่านทบทวนไปดูวิดีโอทบทวนกันนะครับแล้วก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนที่ได้เรียนผ่านคอร์สนี้ไปแล้วนะครับได้ประสบความสำเร็จแล้วก็นำความรู้นี้ไปใช้ทำคะแนนสอบกันได้ดีๆทั้งสนามสอบ NETSAT ที่กำลังจะมาอีกรอบนึงเนาะแล้วก็เตรียมตัวสอบ A-Level กันได้คะแนนดีๆกันทุกคนเลยนะครับ
ครูโต้มาเป็นกำลังใจนะครับให้น้องๆโครงการสานฝันฉันอยากเป็นหมอปีที่เก้าให้ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็สามารถเดินตามความฝันไปสู่การเป็นหมอที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จขอบคุณครับ
ค่ายสานฝันฉันอยากเรียนหมอ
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 ฝันฉันอยากเรียนหมอ
ค่ายสานฝันฉันอยากเรียนหมอ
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 แล้วก็เดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายของค่ายสานฝัน ฉันอยากเรียนหมอปีที่เก้านะครับในครั้งนี้พี่แผนภูมิใจในตัวน้องๆทุกคน ที่มีความอดทน มีความเข้มแข็งที่จะผ่านคอร์สนี้ไปด้วยกันแต่ละวันเราเรียนค่อนข้างหนักครับค่อนข้างที่จะเหนื่อยและเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยเรียนรู้หลายวิชาเป็นวิชาที่ต้องใช้ทักษะอาจจะทำให้บางคนเหนื่อยและก็ท้อในการเรียนแต่พี่แผนจะบอกงี้ครับค่ายนี้อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการตามล่าความฝันของน้องพี่อยากจะบอกน้องๆทุกคนครับว่าความเหนื่อยวันนี้คือรางวัลของวันหน้า อยากให้ทุกคนรักษาความมุ่งมั่นตั้งใจแบบนี้เอาไว้ อย่าชะล่าใจ เพราะว่าเวลาไม่รอใคร เราไม่สามารถย้อนกลับมาทำเรื่องต่างๆในอดีตได้ สิ่งที่เราทำในวันนี้เพื่อความสำเร็จของวันข้างหน้าครับ ขอให้ทุกคนรักษาความมุ่งมั่นตั้งใจแบบนี้เอาไว้ เพื่อที่จะส่งผลให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จในคณะสาขาที่เราอยากเรียนต่อไป พี่แผนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ คอยจะสนับสนุนส่งเสริม support ทุกคนเพื่อให้ได้เดินทางถึงฝั่งฝันกันทั่วหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ก็ถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับน้องๆก็วันนี้เราจะได้จากลากันแล้วจะได้ส่งน้องๆกลับบ้านนะครับยินดีมากๆครับที่ได้ดูแลพวกเราทุกคนเนาะตลอด สิบสอง วัน สิบเอ็ด คืนที่ผ่านมาก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับอยากให้น้องๆได้อยากให้น้องๆได้แบบว่าติวได้แบบเต็มที่ไม่มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรมากั้นเนาะก็อำนวยความสะดวกให้น้องๆทุกๆอย่างเลยเท่าที่จะทำได้นะครับก็ขออวยพรนะครับให้น้องทุกคนประสบผลสำเร็จในการติวครั้งนี้เนาะกลับไปสามารถนำไปทำข้อสอบได้เยอะๆไม่ว่าจะเป็นใน แซท หรือว่าพี่มหกที่จะต้องสอบ A-Level นะครับก็ขอให้ได้แบบเต็มๆไปเลยทุกวิชาเนาะแล้วก็ขอให้โชคดีไว้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งนะครับ
สิบสองวัน สิบเอ็ด คืนกับค่ายสานฝัน ฉันอยากเรียนหมอปีที่ เก้า สำหรับปีนี้นะคะ ก็ ถือว่าน้องๆหลายๆคนที่มีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นสำหรับเป้าหมายสายแพทย์ทุกคน ในการมาครั้งนี้พี่พี่เฟื่องเชื่อว่าหลายๆคนน่ะ มาด้วยอาจจะ คุณพ่อคุณแม่บังคับมาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจหรือว่าบางคนอาจจะมาด้วยความฝันของตัวเอง แต่ว่าอยากให้ทุกคนโฟกัสในสิ่งที่ทำอยู่ณตอนนี้ เพราะพี่เชื่อว่า ถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่เนิ่นๆ สิ่งที่เราอยากจะเป็น พี่เชื่อว่ามันจะสำเร็จแน่นอน ทั้งมสี่ มห้า แล้วก็พี่มหกนะคะ ที่จบค่ายนี้ไปก็อยากให้ทุกคนนะคะ วางแผน ว่าจะทำยังไง ต่อไปดี เพราะว่ามหกอ่ะก็ถือว่าน่าจะเป็นเหมือนโค้งสุดท้ายแล้ว ที่จะต้องก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ส่วนมสี่ มห้า จะบอกว่า เราอ่ะ จะติดเล่นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราแม้แต่คิดว่า เดี๋ยวเข้าไปดูย้อนหลังก็ได้ หกสิบ วันที่ได้จากค่ายเนี้ย จริงๆมันอาจจะไม่ทันการเลยก็ได้ อยากให้ทุกคนอ่ะมองเห็นว่าทุกๆวินาทีในการที่จะเข้ามาเรียนมาติวกับที่เนี่ยมันคือนาทีทอง เพราะว่า ในการเข้ามาติว มันมีทุกสนามสอบ แล้วข้อสอบที่ทางทีมติวเตอร์อัดให้อ่ะ มันเป็นข้อสอบจริงๆค่ะทุกคน อยากให้ สิบสอง วัน สิบเอ็ด คืนเนี้ยมันเป็นอะไรที่ที่สำคัญกับน้องๆทุกคน ใครที่มาในค่ายนี้แล้วยังติดเล่นอยู่ ยังรู้สึกว่าเออเดี๋ยวค่อยเตรียมก็ได้ อยากให้กลับมาคิดใหม่ แล้วก็นึกถึงคนที่เรารักนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่เขาคาดหวังกับสิ่งที่น้องๆจะเป็นในอนาคต เพราะว่าอนาคตน่ะมันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ ความพยายามเท่านั้นค่ะทุกคน ความพยายาม ความอดทน ความมุมานะทุกอย่างเลย มันจะนำพาความสำเร็จมาให้น้องๆทุกคนแน่นอนค่ะ ยังไงก็อยากจะบอกว่ารักน้องๆทุกคนนะคะ โทรไปรับด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายจ้า
เขียนเรียงร้อยเรื่องราวก่อนที่จะต้องถึงคราววันที่พาให้สองเราห่างไกล เก็บความทรงจำไว้เรื่อยมา มันคงทำให้รู้ว่าช่วงเวลานั้นมีค่าแค่ไหนอ้อมกอดที่คุ้นเคยฉันยังคงจำได้อยู่เลยภาพเธอยังเหมือนเดิมแค่เราไม่อาจเดินกลับไปตรงนั้นตรงที่เคยใกล้กันอีกครั้งไม่ว่ากี่ข้อความที่สวยงามหรือแสนหวานแค่ไหนไม่อาจจะเป็นเหมือนก่อนงดงามเหมือนตอนเธอยิ้มให้กันบอกรักส่งถ้อยคำผ่านข้อความอีกครั้งไม่อาจทำให้เรารักกันเพราะในหัวใจคงไม่มีความหมายใดหากย้อนเวลาแสนนานนานอยากให้เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวทุกๆอย่างอีกครั้งถ้อยคำที่คุ้นเคยฉันยังคงจำได้อยู่เลย ภาพเธอยังเหมือนเดิม แค่เราไม่อาจเดินกลับไป ตรงนั้นตรงที่เคยใกล้กันอีกครั้ง ไม่ว่ากี่ข้อความที่สวยงามหรือแสนหวานแค่ไหน ไม่อาจจะเป็นเหมือนก่อนงดงามเหมือนตอนเธอยิ้มให้กันบอกรักส่งถ้อยคำผ่านข้อความอีกครั้ง ไม่อาจทำให้เรารักกันเพราะในหัวใจคงไม่มีความหมายใดความที่สวยงามหรือแสนหวานแค่ไหน ไม่อาจจะเป็นเหมือนก่อนงดงามเหมือนตอนเธอยิ้มให้กันบอกรักส่งถ้อยคำผ่านข้อความสุดท้ายไม่อาจมีเธอข้างกายทุกลมหายใจคงไม่มีความหมายใด
ทุกคนสัญญากับพี่เฟื่องแล้วนะ สัญญาคือต้องเป็นสัญญานะแก คือมันคืออนาคตของแกนะไม่อยากให้พลาดทุกวินาทีที่มาติวในทุกๆครั้ง สัญญาแล้วนะ
มาเด้อขวัญเอ่ยมาเด้อมาสู่อกแม่ ผู้แค่เจ้าหลายมาเด้อขวัญเอ่ยมองได้ที่เจ็บหลายๆให้หายปลิดทิ้งมาเด้อขวัญเอ่ยขวัญเจ้ามาแล้วขวัญแก้วมาสู่คิงเด้อ